พบกับผมอีกครั้งก็ครับกับรายการอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกมที่ชื่อว่าอะไรวะ Battlefield Vietnam นั่นเองก็เป็นเกมที่เก่ามากมาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมชอบ M16 เป็นอันนี้คือ Lambo ดีนะเอาเริ่มไปเลย เฮ้ย ขอคัตเตอร์อย่าแย่งคัตเตอร์กู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคัตเตอร์ มันเอาไปหมดเลย เหลือรถเหลือรถเอารถไปกันแล้วกันดัดมากจะไม่ดีต่อสุขภาพ ไอ้เหี้ย โอ้ขอบคุณนะครับ ว่าจะยิงอันนี้แหละ ไปไปไป แล้วก็ปรับมุมอันนี้ได้กดตัว C นะครับแต่ดูยากหน่อย โอเคโอ้ยเกะกะทางชิบหายเลยเมื่อนี้ ลงไป ถ้ารถคุณตกน้ำแปลว่าคุณตายแน่นอนเพราะถ้ารถโดนน้ำแล้วมันก็จะตายเอาชนเพื่อนกูเหรอพวกนี้ มันก็จะเป็นดูได้ครับดูได้ ก็ มันก็เก่ามากไม่ค่อยนิยมเล่นกันหรอกนะครับ ยึดธงก่อน ก็เหมือน Battlefield ธรรมดาแล้วครับยึดธง Battlefield ทุกภาคมันก็ยึดธงอยู่แล้วตอนนี้เราก็ไปไม่ได้แล้วครับพาลงน้ำเขาจะเป็นยังไง นี่ครับจะไปไม่ได้ครับต้องรีบออกไปเลยอย่ารถระเบิด เราจะมาดูรถระเบิดกันนะครับ ระเบิดแล้ว ควันออกแล้วครับระเบิดตุ่ม ตายกันหมดสองคน เราก็ไปยึดธงตามประแส ไม่มีเครื่องอะไรกับเราเราสั่งได้นะครับกด FF4 นะครับ for me ให้มัน ตามเรามา
นิว นะครับน้ำแข็งของเคย
ให้มันตามเรามานะครับ อันนี้ก็มีคนตามเรามาก็1 2 3 4ครับ4คนตามเรามา เราก็ไปยึดธงกันเลยนะครับ กด F5 สั่งมันไปนะครับ บางคนไม่รู้ให้ไปไหน ไปยึดธงนะครับ พวกแกเป็นอิสระแล้วจงไปโอเค แล้วเราก็สั่งให้เข้าไปกันนะครับ แล้วก็ไปยึดธงตามประแสของเรา โอเคนะครับก็สั่งให้มันไปนะครับ F5 go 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 ตอนนี้เรายังไม่ได้เจอศัตรูสักคนเลยนะครับ ศัตรูของเราก็คือพวกเวียดนามนั่นแหละครับ สามารถเลือกฝ่ายได้เลยนะครับนั่นไงเจอแล้วคนหนึ่ง ยึดปืนของเข้ามาก็ได้นะครับ ปืนนี้ไม่ค่อยชอบ M16 จะดีกว่านะครับ นะครับ เอ๊ะครับโอ้ยโดนเพื่อนยิงเพื่อนชั่วมากเลยครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นปืนนี่นะครับอย่าดูแต่ภายนอกนะครับต้องดูภายในด้วยนะครับ ภายในนี่มันปืน ในตำนานเลยนะครับ นี่ไงครับปืนในตำนาน แล้วพอยิงเข้าไปอย่างนี้ครับมันจะเลื่อยขึ้นอย่างนี้ ถ้าเราอยากให้มันยิงนิ่งๆกดตัว Z ครับก้ม ยิงมันจะยิงนิ่งมาก กดตัว C เดี๋ยวไม่ใช่กดตัวนี้หมอบนะครับก็จะเป็นการ ยิงนิ่งหน่อยนะครับถ้ายืนยิงมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับจะยิงไม่ค่อยโดน ยิงก็ปึ๊บขึ้นฟ้านะครับ การ reload มันจะนานหน่อยนะครับเพราะว่ากระสุนมันเยอะแล้วมันก็ใช้ การ reload นานมาก นี้ก็ยึดตรงเป็นภาษาของนั่นก็คือคอตเตอร์ครับไอ้พวกเวียดนาม อันนั้นก็คอตเตอร์ของเวียดนามเหมือนกันนะครับ เราก็มีปืนนี้นะครับลายเสือปืนนี้ครับเราจะบอก ปูไปแล้ว การ reload ก็นานพอสมควรนะครับ เปลี่ยนเป็นกล้อง อันนี้ไว้เอาไว้จู่โจมรถถังนะครับสั่งให้พวกนั้นไปจู่โจมรถมีดนะครับแถวข้างเดียวก็ตายแล้ว นี่นะครับผมจะมาซอส โอ้ยโอ้ย โอเคนะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำข้ามแม่โอ้ยโดนยิง มองไม่เห็นเลย โอเค โอ้ย โอเคนะครับโอ้ ตามเพื่อนเราไปเลยนะครับ ว่ายน้ำก็ได้นะครับว่ายน้ำ แต่ผมไม่ว่ายดีกว่ามันจะมีทางตื้นๆที่เราเดินไปนะครับ โอเคไอ้เหี้ยก็มาเร็วๆสิ ต้องให้เรานำตลอดเลย เราจะบู๊กันแล้วนะครับ อุ้ยฆ่าเพื่อนไปดา แล้วเราก็จะตายแล้วด้วย ไม่เป็นไรก็จะตายขอสาดแหละหน่อยวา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 ย การ reload ก็เป็นอย่างนี้ครับนานมาก กดจะ reload ได้ครับโดนยิงตายก็พอดีครับ ยิงนะครับ อันนี้ผมกดค้างยิงเลยนะครับไม่หยุดนะครับ เพื่อนเราก็มาด้วย ร่วมวงนะครับ สั่งให้เพื่อนไปเลย reload ก่อน โอเคนะครับรอมา reload ไป โอเคผมจะมา เล่นคราวๆนะครับ ผมจะเล่นไม่นานสักหน่อยนะครับ ผม เดี๋ยวก่อนผมจะจากไปผมขอบอกอะไรสักอย่าง ผมเป็นนักแคสเกมมือใหม่นะครับ คนที่ทำให้ผมมาถึงนี้ได้ก็ต้องเป็นพี่เอฮารักเกอร์ครับ เป็นคนในดวงใจผมเลย โอเคนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขานะครับ ผมคงไม่ cast มาถึงนี่หรอกนะครับ ผมก็ cast มาคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคลิปที่ผมทำเองนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปที่ไปยืมไปลอกเข้ามานะครับ ก่อนผมจะตายนะครับ ผมขอสื่อสารในสักอย่างนะครับ ถ้าพี่เอกอยู่คลิปนี้อยู่นะครับ ผมขอบอกว่า ขอขอบคุณพี่เอกนะครับ ที่ทำให้ผมมาถึงนี้ได้ ผมขอฆ่าตัวตาย ซีเกตยศดีเชียวปืน